4 4 4 6หนูบอกให้แม่แบบนี้ มันไม่ถูกค่ะ
ยังไง
ขอโทษค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องที่บอกเลขไม่ถูกค่ะ
อ๋อ
ขอโทษเรื่องที่บอกเลขไม่ถูกค่ะ
ครับ
งวดก่อนที่ว่าบอกอะไรนะ มันไม่ถูกนะ
4 4 6ค่ะ
อ๋อ446มันไม่ถูกใช่ไหม
446
หนูขอโทษ FC แล้วนะคะงวดนี้จะบอกใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวยๆหน่อยครับ
สวัสดีสวยๆยัง
สวัสดีสวยๆหน่อย
เออ
อลิชาอลิสา
อลิชา
เขินอลิสาว่าอลิสาเพิ่นเขินเด้
อลิ ไม่รู้
เอา
ไม่รู้
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออลิชาค่ะ
อลิชาอ๋อผมเป็น
อลิชา
อลิสาบอก
อลิชานี่คนก็รู้จักหลายแล้วล่ะน้องอลิชานี่ เพราะว่าเป็น
หนู5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
5 ปีแล้วค่ะ
งวดที่แล้วหนูบอกแม่แม่ FC ตัวไหนนะลูก
ฮะ
งวดที่แล้วหนูบอกแม่แม่ FC ตัวไหน
4 4 4 6หนูบอกให้แม่แบบนี้ มันไม่ถูกค่ะ
มันไม่ถูก
วันนี้หนูก็เลยจะอะไรนะ
บอกเลขค่ะ
หนูก็เลยจะขอโทษแม่แม่ FC เหรอ
ใช่
ไหนขอโทษยังไงทำยังไง
ขอโทษค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องที่บอกเลขไม่ถูกค่ะ
ขอโทษเรื่องที่บอกเลขไม่ถูกค่ะ
ครับ
งวดก่อนที่ว่าบอกอะไรนะ มันไม่ถูกนะ
4 4 6ค่ะ
อ๋อ446มันไม่ถูกใช่ไหม
446
หนูขอโทษ FC แล้วนะคะงวดนี้จะบอกใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วคิดว่างวดนี้มันจะถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ100%เลยค่ะ
100%
อย่าดึง
อย่าทำแกว่งขาอย่างนั้นลูกมันเวียน
มานั่งตรงๆพูดดัง ๆ เลย เขาบอกถูกมากี่งวดแล้วครับ
เคยบอกสามตัวตรงเทือนึง
อืม
เขียนบ่ได้บอกแต่ว่าเขียนให้เขาเบิ่งเอาว่าตัวใดงวดนั้นเนี่ย063บอกหรือ306อีหยังนี่ล่ะมันออกเราเขียน เขียนก็ยังบ่ทันเขียนตอนนั้นน่ะ เอากระดาษมามือนั้นมือเลขออกเลยดิ
จ้ะ
มือเลขออกเลยอลิชานี่เอากระดาษเอาสมุดมาแล้ววันนี้ยังบ่ทันได้เขียนแล่นมาเอาพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยอยู่ใส่แม่เดี๋ยวบ่ได้อยู่
นั่งข้างหน้ากล้องอันนั้นนะน้องเบลเพราะว่ามันบ่ได้ยิน
เหตุการณ์ เดี๋ยวบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เดี๋ยวก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์
บอกอยู่
ก็เว้า
ก็ได้ยินแต่ว่าเอาพวงมาลัย
ตอนที่หนูอยู่ต้นบัวทองหนูเห็น 410ค่ะ
410
หนูจะเขียนให้เลยว่าจะบอก
วันนี้จะ
เขียนค่ะ
วันนี้จะเขียนเหรอ
ค่ะ
งวดนี้ น้องจะเขียนให้
จะเขียนขอกระดาษเนี่ยเอาเขาจะเขียน ต้องนึกดีๆว่ามันจะออกตัวไหนนะ ไม่ใช่เขียนไป
ต้องมาขอโทษอีกนะ
เดี๋ยวจะได้ขอโทษอีก
นะเดี๋ยวต้องซ้อมขอโทษทุกวันนะลูก
ไม่วันนี้มันต้องถูกเนาะ
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เขียนตัวใหญ่ๆ
มั่นใจนะ เอาเขียนตัวใหญ่ๆนะ ให้เต็มกระดาษนั้นนะ
เขียนตัวที่มันจะออกก็ถูกนะลูก
เขียนที่ตัวมันจะถูกเขียนตัวใหญ่ๆ
นึกดีๆนะลูก
เอา3ตัว
ใหญ่อีหลี
โอ้ใหญ่แห้งอีหลี
นั่นตัวแรกมาแล้ว
เขาเขียนกลับหลังอ่ะ
เขียนกลับหลังเนี่ยนะ
เขียนกลับหลัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เขียน
เลขกลับหลังนะ
เขียนจากหลังไปหาหน้า
นี่ไฮไลท์ด้วย
เอาอีกตัวนึง
ที่เขาเห็นนะมั้งนะ
เลขยังก็หมด
โอ้เขาเขียนกลับหลัง
เขียนกลับหลังเลย
แน่นอนเลยเหรอ
แน่นอน
เลขกลับหลังเนี่ย
เป็นตัวอะไร
ระบายให้ด้วย
ระบายก่อน
ให้ FC ฟังด้วย
ระบายให้ด้วย
110ค่ะ
อะไรนะ
อ่านข้างหน้าสิครับ
410ค่ะ
อ่านข้างหน้าดิ
410
อ่านจากตัวนี้ไป
เขียนเลข4ก่อน
ก็เขียนเลข4
เพิ่นเขียนเลข4ก่อนเพิ่นเลยว่า410
410ถูกแล้ว
เออ
เพราะว่าน้องเขาไล่จากหลักหน่วย
014เอาแต่ว่าเบิ่ง
งูเห่าเนี่ยเลย
ปึกอ่ะ
ปึก
014
0
ระบายเบิ่ง
เอายก
ยกให้ดูสิลูก
FC ดู
ทำไม
ไหนฟ้า
เพราะทำไมหนูถึงเขียนเลขนี้คะ
เพราะว่าน้องไปเห็นที่ต้นบัวทองค่ะ
อ๋อมันจะมาออกงวดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูไปเห็นที่ต้นโพทอง
ไปเห็นที่ต้นโพทอง
จับนิ่งๆนะครับลูกจับนิ่งๆเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
014ก็ชัดเจนปานนั้นตัวนั้น
แต่ว่าเขียนมาทั้งมา
แต่ว่าเพิ่นเขียนเลข4ก่อนเด้
เลข4เลข
4แล้วมา1แล้วมา0
ก็เขาเขียนจากหลักหน่วยขึ้นไปไง
เก่ง
ถ้าเราดูมันก็เป็น014 410
เออ
เลขสวยด้วย
เท่านั้นละ3ตัวนั่นละ
ไหนพูดดังๆดิพูดดังๆดิเลขอะไร
410ค่ะ
นั่น
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100%เลยค่ะ
410หรือว่า014น้องอลิชา
แต่ว่าเจ้าโตคนนี้แต่ว่า410นี่เป็นว่า
บ่เพิ่นบ่ว่า014เพิ่นว่าแต่410เด้
เด้อ
น้องลิชาบอก
ตอนเขียนเพิ่นเขียนเลข4ก่อนแล้ว
410 อย่างเดียว
ก็เขียนเลข1แล้วก็เลข0เด้
หมุนมาทางนี้หน่อยค่ะ
หมุนให้คุณยายเนี่ยลูก
หมุนกระดาษ
เอ้าให้คุณยายดูทางนู้นหน่อย
เดี๋ยวเอาอย่าเอามือบัง
ให้น้องตะโกน
มันจะออกไหมล่ะ มันจะออกไหมตัวนี้
ออกค่ะ
พูดดังๆค่ะ
ออกค่ะ
วิชาไหนตะโกนดังๆดิเลขอะไร
เลข 410
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
100%เลยค่ะ
มักแต่ว่า100%เลยค่ะนี่แหละ
100%เลยค่ะ100%เลยค่ะ
410หรือว่า014
น้องลิชามั่นใจ 100%กับตัวเลข
ที่เขียนให้
ที่เขียนให้นะกับแม่แม่ FC นะกับตัวเลขที่น้องลิชาเขียนให้ก็คือ 410 ใช่ไหมคะ
4
ชัวร์เดี๋ยวลูกทำมือชัวร์ให้พ่อดูสินั่นเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เชื่อชัวร์มั่นใจ จะให้คุณพ่อลงทุนเท่าไหร่ลูก
ปันคุณปัน
ฮะจะให้คุณพ่อลงทุนเท่าไหร่
พูดดังๆสิ
พูดดัง
โอเค
20 บาท เท่าไหร่พันคูณพันป่ะ
ลงทุนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
พูดดัง
ๆ พูดดังๆพูด
ให้ซื้อกี่ปุ๊
ๆฮะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
จะให้คุณพ่อซื้อเท่าไหร่นั่นคุณพ่อเสื้อดำน่ะ
ให้ซื้อเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่จะพิจารณาค่ะเนาะ
410ค่ะ
เอาเยอะๆเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เอาเยอะๆเลย410เอาเยอะๆเลยแล้วแต่กำลัง
โอเค
โอเคพันคูณพันโอเค
ขอบคุณน้อง
เอาเท่าไหร่พันคูณพัน
พันคูณพันเลยเนาะ
โอเค
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เอาโอเคอย่างเดียว
โอเค
ที่น้องบอกกับน้องเขียนให้นี่สิคนละโต
นั่น
แต่ว่าน้องบอกก่อนหน้านี้นี่